สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขสุขคนนะครับมื้อนี้มาพบกับผมคือเก่าเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ หนุ่มอีสานนะครับกับช่องอีสานมวลซืนพากินพาเที่ยว นะครับ ในคลิปนี้หรือในมื้อนี้นะครับ ผมสิมาสอนหรือแนะนำเห็นความรู้เล็กๆน้อยๆว่าการไถกบตอฟางเขาตั้งผานกันแบบไหนเขาไถวิธีไถไถแบบไหน นะครับไถจังไหนจังให้มันเข่าไถจังไหนจังให้มันเข่าลึก นะครับผู้ใดเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับคอยติดตามเมืองในช่องของผม ในมื้อนี้นะครับ ก่อนจะไปเราชมคลิปคือเก่านะครับ พี่น้องท่านไหน ลงเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะสั่งกำลังแรงใจให้ผมสั่งคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้รับชม นะครับ ขั้นตอนแรกคือเก่านะครับ มาเบิ่งการตั้งผานซะก่อนก่อนที่ไปไปไถหรือไปบอกวิธีการ แนะนำ การขึ้นงานใหม่ ครับหลักการตั้งผานนี่แต่ละหม่องแต่ละที่นี่ ที่บ่คือกันนะครับที่บ่เป็นอ่าแน่หลักแน่นอนอยู่ตลอดนะครับเพราะได้ปรับอยู่ตลอดเพราะว่าดินแต่ละหม่องบ่คือกันนะครับการตั้งผานนะครับก็มาคอยติดตามในช่องของผมไปเรื่อยๆนะครับที่ได้เข้าใจการอ่าไถดินแต่ละดินนะครับผมก็จะได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับไปมาเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับบ่ได้บ่ได้มีอย่างหลายนะครับ การปรับตั้งนี่ก็คือปล่อยแขนกลางนี่นี่ครับนี่คือแขนแขนกลางนะครับปล่อยออกหลายๆนะครับ คลายน็อตนะครับมันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับน็อตสองตัวนี้ นะครับคลายออกนะครับ กับตัวนี้นะครับคลายออก ซะก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยแขนกลางออกหลายๆจักหน่อย นะครับ ออกอันการปล่อยออกนี่คือปล่อยออกพอสมควร นะครับ แล้วนะครับโอ้แขนด้านนี้แขนข้างนี่ขึ้น นะครับ ขึ้นได้หลายจักหน่อยนะครับแล้วไถเบื้องก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปอันนั้นอ่าว่ามันจะปรับได้เลยนะครับต้องไถเบื้องซะก่อน นะครับจังจังจังมาว่าไถได้หรือบ่ได้นะครับ มาเบื้องหลักการต่อไปนะครับพอปรับตั้งเสร็จแล้ว กลับมาเบื้องหลักการไถนะครับการขึ้นงานนะครับ การไถรอบแรกนะครับ มันจะมีอยู่สองหลักการ สองวิธี นะครับของการไถ นะครับหนึ่ง พี่น้องสิไถแบบ ทบห้องหรือไถวนวนออกเขาเรียกว่าการไถวนออกนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เบิ่งว่าการไถวนออกเป็นยังไงนะครับหรือหนึ่งการไถวนออกนี่คือเริ่มเริ่มจากกลางนะครับเริ่มจากกลางกันหน้าแบบนี้นะครับ เปิดปาดปาดไปแล้วก็กลับมาไถกบเข้าหากันนะครับไถไถไถนี่เขาเรียกว่าไถวนออกนะครับ หลักการที่สองที่มีไถแบบ ไถวนเข่านะครับเริ่มจากไถข่างสองข่าง วนเข่าวนเข่าวนเข่าเรื่อยๆนะครับนั่นเขาเรียกว่าไถ อ่าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าไถเบิกห้องนะครับไถเบิกห้องนะครับกลับมาเบิ่งกันเลยนะครับวิธีแรกนะครับ ในมือนี้ผมจะมาไถแบบวิธี อ่าไถเบิกห้อง นะครับไถเบิกห้องนี่ก็คือ ผมสิแนะนำเลยมา การเก็บงานให้ให้ละเอียดนี่คือการเก็บมุมนะครับ เพื่อสิเบิ่งน้ำมุม มุมกันหน้าว่าอ่า เก็บงานละเอียดดีบ่ นะครับเรื่องไถเข่าบ่เข่านี่ก็จะมาแก้กันอีกเทื่อนึงนะครับมาเบิ่งมาเบิ่งอ่ารายละเอียดแต่ละจุด สักก่อนนะครับให้ให้ปาดมุม ปาดสามถึงสี่เทีย นะครับอย่าไปห่วงว่าแก่กันแท้จะเลิกนะครับมัน ใส่รถไถไงจังได้ก็เป็นเป็นเลิกอยู่แล้วนะครับเขาจะคอยแต่งเอาแต่ละปีแต่ละปี นะครับเพราะผมใส่หลักสูตรนี้มาตลอดนะครับเห็นหลายๆท่านบอกว่าผมบ่ปาดแก่กระเบิดได้ครับมันก็แม่นครับเทคนิคไผเทคนิคมัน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 บ่คือกัน นะครับป่ะมาเบิ่งกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับของการอ่า ไถกบต่อฟังผมในมือนี้พี่น้องท่านไหนถึกใจก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมไว้นะครับเพื่อจะได้ได้รับชม อ่าอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมต่อไปนะครับป่ะมาเบิ่งกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับไถแล้วผู้ใดเป็นแบบนี้นะครับมองเข่าแน่นะครับมองมองนี่นะครับ มองเข่าแน่นะครับ เข่าแน่บ่เข่าแน่นะครับหรือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผู้ใดผู้ใดเป็นแบบนี้วิธีแก้มีนะครับ หลักการแก้คือถอยย่ำแล้วก็เหยียบความนิดหน่อยนะครับ มันที่เข่านะครับเขาต้องไถ ไถไปสักก่อนนะครับ อย่าไปอ่าซีเรียสนะครับค่อยค่อยค่อยไถไปเอาครับนี่ครับมันที่เป็นแบบนี้ครับเข่าแน่บ่เข่าแน่นะครับเพราะเพราะเฟืองแบบนี้มันไหลนะครับ นะครับหลักการของผม นะครับมาเบิ่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอย ถอยมาถอยย่ำมาย่ำเอาให้เบิ่งนะครับ เนี่ยนะครับพอพอไถย่ำนะครับมาย่ำมึงเอาแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เขาเลิกนะครับ เบิ่งเอานะครับเนี่ย นะครับหรือหรือพี่น้องจะไถไปจนสุดนะครับจึงถอยมาย่ำเอานะครับไถกับกบต่อเฟียงมันสิบ่ง่ายคือเขาไถจุดต่อฟางนะครับ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งอ่าเครื่องรถบ่ฮ้อนนะครับ ถ้าถ้าจุดต่อฟางแล้ว อ่าขี้ฝุ่นมันก็มาไปอัดนะครับ เนี่ยนะครับหลักการของผมนะครับ จังหวะย่ำนี่พี่น้องสิเหยียบความร่องเอาเขาว่าเหยียบความร่องนี่เดี๋ยวผมพาไปยังไงเบิ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยนะครับคำว่าเหยียบความร่องนี่ก็คือ เอาล้อหน้าเหยียบเหยียบเข้าไปข้างนี้หลายๆนะครับคำว่าเหยียบความร่องนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดบ่เข้าใจนะครับ นะครับ มันจะกินอยู่ประมาณสามผานนะครับ ไถไถอยู่ประมาณสามผานนะครับ ไถเขาอยู่ประมาณสามผาน นะครับมันจะไถไถยากจังหน่อยเพราะเพราะเขาไถต่อฟางนะครับ เนี่ยครับเพราะบัดนี้ พอเวลาเขามาไถรอบสองมันก็สิไถง่ายนะครับ มันบ่คือเขาไถผานหัวหมูนะครับแบบนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะเข้าได้อยู่ประมาณนี้นะครับ พอพี่น้องไถไถไถกบเขาด้านนี้แล้วนะครับมาเบิ่งหลักการไถนะครับขึ้นงานนะครับบอกหลักการไถกันอีก เนี่ยนะครับพอไถออกมาแล้วนะครับ นะครับผมไถให้เป็นต้นแบบซื้อนะครับเนี่ย แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนไถนะครับ พอมันมีคนถ่ายให้นะครับอ่าให้เบิ่งครับเอาที่ปลายไปแล้วก็นำไปไปปฏิบัติเบิ่งนะครับ ว่าหลักการของผมมันใส่ได้จริงบ่ นะครับมันก็จะเข้าได้อยู่ประมาณนี้นะครับถือว่า เข้านะครับไถกบต่อเฟืองนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มีอย่างหลายนะครับฝากพี่น้องไปกดติดตามช่องของผมนะครับเพื่อจะได้รับอ่าความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อไปอ่าห้องนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางที่ดีๆต่อไปนะครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องขอบคุณครับ